จะบวดมันเทศกินจ้ะ นะ เนื้อสวยมาก คิดว่า ทำตอนใหญ่ๆเนาะ น่าจะอร่อยกว่าป่ะ เนาะใช้มีดใหญ่นะ ตอนใหญ่ๆหน่อย เนาะ เดี๋ยวไปล้างอีกที ต้มมันเทศกับน้ำเปล่าใส่เกลือนิดนึง นะ ให้มันสุกให้มันเปื่อยให้ดีก่อน เพื่อนๆมาดูปาริดาต้มจนน้ำแห้งเลยเห็นไหม เนื้อมันแน่นเปื่อยยากนะไอเนี่ยมันเทศไข่เนี่ยนะเช็คดูให้ดีไม่เปื่อยไม่อร่อยจ้ะนะต้มจนน้ำแห้งเลยเดี๋ยวเราจะเติมน้ำตาลกับกะทิ ใช้น้ำตาลทรายกับน้ำตาลมะพร้าวนะคะประมาณ1ทัพพีพูนเลยนะเนี่ยขนมถ้วยเดียวเนี่ย เพราะเราจะใส่กะทิเยอะหน่อย ใส่น้ำตาลไปก่อนแล้วกะทิตาม พอเขาละลาย ปุดๆขึ้นมาหน่อยก็กินได้เลย ว่าจะไม่กินหรอกพี่น้องของหวานนั่น เรียบร้อย เรียบร้อย อดบ่ได้จ้า ต้องถึงเวลา ตรวจสุขภาพแล้ว ว้า อย่างนัวคลักเลย ข้นคลักเลย กินก็กินให้สุดไปเลย อย่ายั้ง มาชมวิวกันก่อนพี่น้องมันยังร้อนอยู่จ้า จะกินได้ยามใดบุนี้ ใช้เวลาหน่อยใช้เวลาหน่อย โอ้ยนี่ ข้นคลักหวานมันเต็มเหนียว มามาพี่น้องลองมาชิมกันดู มันเย็นพอกินได้ยัง เออพอได้พอได้ อย่างข้นเลยพี่น้อง เปื่อยสุดฤทธิ์ ถ้าบ่เปื่อยมันอร่อยเด้พี่น้อง ถ้าสีขาวว่าเปื่อยไว โอ้ย อย่างเปื่อยเลยพี่น้อง เปื่อยสุดฤทธิ์สุดเดชเลยเนี่ย เปื่อยแต่เนื้อแน่นพี่น้อง หวานมันหอมสุดๆ แล้วอยู่บ้านนอกเนาะ ขุดเผือกขุดมันมาต้มกิน ไม่ต้มกินก็บวดกินแบบนี้แหละจ้ะ ตามภาษาคนบ้านนอก มาอยู่กรุงเทพฯ 40 ปีก็ติดนิสัยบ้านนอกคือเก่า พูดจาภาษาก็ปนกันมุ่นเอเล่เลยพี่น้อง อร่อยหวานมันคักพี่น้อง จุใจแท้ๆ เออ กาแฟยังร้อนอยู่ แป๊บหนึ่ง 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 เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่มาเยี่ยมชมนะ หวังว่าจะได้รับความสุขความเพลิดเพลินเจริญใจ <laughs> เจอกันคลิปหน้าเด้อ Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye bye.